ผมก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Dragonball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่แล้วกันนะที่เพิ่งมาเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเลยนะครับอันนี้มันก็เพิ่งตีหนึ่งเนาะ ตีหนึ่งครึ่งนะฮะแม่งเพิ่งมานะแม่งอัปเดตเลื่อนเวลาซะนานเลย 3-4 รอบก็ได้โคตรนานนะฮะก็มาแล้วสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วมั้งนะครับก่อนจะถึง5ปีนะเป็น กิจกรรมสุดท้ายแล้วก่อนจะถึง5ปีเดี๋ยวกิจกรรมหน้าก็เป็น5ปีแล้วเพราะว่ามันใกล้แล้วนะครับใกล้5ปีแล้วนะก็สำหรับกิจกรรมนี้มีอะไรใหม่บ้างครับมาดูกันนะครับว่าจะได้มีอะไรใหม่บ้างนะฮะ โอเคนะ ก็กิจกรรมนี้นะครับผมดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ จะมีเป็นพวก login bonus เหมือนเดิมนะครับ login bonus แล้วก็มี Special Mission นะได้เพชรสูงสุด29เม็ดเลยอันนี้ก็โอเคอยู่แล้วก็เป็น ฝึกเนี่ยเวลาฝึกจะได้เป็นโอกาสติด Super Success มากขึ้นแล้วก็ Great Success หรือว่าอะไรเงี้ยมากขึ้นนะฮะนี่ก็ปกติอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นเพชรลดราคานะครับแล้วก็ Stone on Sale นั่นเองนะฮะก็ใครสายเปย์ก็ มาจัดกันได้นะฮะอันนี้ <laughs> แต่ผมไม่ใช่แนวไงก็นะข้ามไปอันนี้แล้วก็เป็นนี่ครับผม LR นับปะนะฮะก็คือจะเป็น LR นับปะกับเบจิต้าที่ผมทำ ในเพจไปที่เป็นการแปล skill นะถ้าใครไม่ได้ติดตามเพจเนี่ยไปติดตามเพจได้นะอาจจะมีการแปล skill หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเกม Dokkan Battle เนี่ยก็ไปติดตามได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะใต้ข้างล่างdescription นะครับก็กดเข้าไปเลยนะฮะโปรโมทนิดนึง <laughs> แล้วก็กาชาก็มาวันนี้แหละนะครับมาแล้วกาชานะฮะใคร จะเปิดก็เปิดนะผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะอยากจะเปิดก็เปิดเลยอันนี้แล้วแต่คนชอบด้วยกันใครชอบนับป่าใครชอบเบจิต้าก็จัดไปนะยิ่งเป็นภาคของไซยาซากาไปอีกนะฮะเป็นตัวละครที่ ยุคเก่าเอาเรื่องนะนี้ถ้าใครชอบก็ แล้วแต่ความศรัทธาแล้วกันใครจะเปิดก็เปิดจริงๆตัวนี้มันเก่งนะครับไม่ใช่ว่ากากนะเก่งมากนะฮะ แล้วก็ ใช้พลิกแพลงได้หลายสถานการณ์มากนะครับอันนี้เก่งมากเลยแต่ว่า มันมาช่วงใกล้5ปีอ่ะใครมันจะไปกล้าเปิดนะไม่อีกไม่กี่วันก็จะ5ปีแล้วอ่ะอันนี้แม่งเอา LR มาดักหน้าอีกคือจะดักในสุดวิถีทางหรือไงบันไดก็ไม่รู้เหมือนกันดักแม่งตลอดนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครจะเปิดก็เปิดอันนี้ผมไม่เปิดแต่ผมเปิดไปแล้วซิงเกิลนะเปิดไป1อัน1ครั้งซิงเกิลนี่แหละนะฮะได้นับปะมาเป็นนับปะ SR ก็ไม่รู้เอามาทำไมนะมันเป็นปุ๋ยหรือเปล่าเหมือนกันตัวก็ยังไม่ได้เป็นปุ๋ยทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็กาชาก็มาวันนี้นะครับมาตอนตีหนึ่งนี่แหละนะฮะกาชานับปะ Legendary Summon นะฮะอันนี้ถ้าใครมีเหรียญเหลืองถึง500ก็สามารถเอามาแลก LR ในร้านป้าบะได้นะครับ โอเคมีเป็นกาชา LR นับปะนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย กาชานับปะแล้วก็มีกาชาการ์ดปู่นะครับ5ใบนะฮะ25เม็ดใคร อยากได้ปู่เพิ่มก็เปิดได้นะอันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะไม่แนะนำเท่าไหร่ในการเปิดนะเราไปหาจากพวกกิจกรรมต่างๆมีอยู่แล้วนะสำหรับการ์ดปู่เนี่ยการ์ดปู่5ใบนี่ยิ่งหาง่ายเลยเดี๋ยวนี้นะฮะ ก็ข้ามไปอันนี้นะครับแล้วก็เป็น story event ต่างๆนะครับพวกไซยาซาก้าอันเก่าเลยนะเป็นของภาคโกฮังตัวฟรีตัวสีแดงนะครับที่เป็นตัว EZA แล้วก็เป็นพิกโล EZA เหมือนกันพิกโลตัวสีฟ้านะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกภาคนาเมกซาก้านะฮะนี่ พวกชาวไซย่าภาค Z อ่ะส่วนมากจะเป็นภาค Z นะครับ แล้วก็เป็นพวกFinal Showdown อะไรตัวฟรีฟรีเซอร์เหลืองล่าง2ว่านไปนะครับแล้วก็ด่านสไตล์นะฮะด่าน Super Elite ด่านเวจิต้าตัวละครสไตล์นะตัวฟรีก็จะ drop จะเปิดเล่นทุกวันนะฮะเปิดให้เล่นได้ทุกวันนะฮะเริ่มแต่วันนี้เลย22ก็คือวันนี้แหละตอนนี้เลยนะเปิดเล่นทุกวัน ถ้าใครอยากจะฟาร์มเวจิต้ามาเป็นปุ๋ยก็ไปฟาร์มได้แบบนี้เปิดทุกวันนะฮะใช่ไหม ทุกวันปะวะ ถึงวันที่9อ่ะนั่นแหละนะฮะประมาณนั้น นะครับแล้วก็เป็นกาชาของ category ของท่านบิวนะครับเปิดประมาณ30 เม็ดมั้งการันตีได้หน้าตู้1ตัวนะฮะก็เป็นพวกตัวละครพวกความโกรธเกรี้ยวอะไรทั้งหลายแหละโบลี่ท่านบิวเวจิต้าโกรธบิท่านบิวแล้วโดนตบเมียโดนเมียตบอะไรสักอย่างเมียมันโดนตบอะไรไม่ใช่โดนเมียตบหรอก <laughs> พูดสลับกันนั่นแหละนะฮะก็นั่นแหละก็ใครมีท่านบิวก็สามารถนะเปิดหาลูกทีมได้ในกาชานี้นะครับแต่ก็ แนะนำไหมก็แนะนำสำหรับคนที่มีท่านบิวนะ ถ้าใครแบบไม่ค่อยมีลูกทีมก็มาหาลูกทีมได้ในกาชานี้เลยจะเหมาะมากเลยอันนี้นะแนะนำสำหรับคนที่มีท่านบิวเท่านั้นนะครับอันนี้ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องเปิดหรอกอันนี้นะมันหาได้อยู่แล้วพวกตัวตู้ธรรมดากาชาธรรมดาก็มีอยู่แล้วเนาะอันนี้แล้วก็นี่ครับผม ECA ทั้งนั่นเองเป็นตัวละคร ECA ล่าสุดนะครับที่เราจะได้มาวันที่26นะฮะ มาเร็วมากวันนี้22มาวันที่26อีก3วันเองอ่ะ <laughs> เอ้ยอีก4วันเองใช่ไหมนั่นแหละ คือเร็วมากนะฮะอันนี้เพราะว่ารู้สึกเขาจะไล่เลี่ยเหลือเกินนะช่วง5ปีก็จะใกล้ถึงนะแต่ยังจะเอา ECA ทั้งยัดเข้ามาอีกนะฮะเพชรฟรี30 เม็ดนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่ดีนะเพชรฟรี very good เลยนะฮะก็เป็น ECA ทั้งตัว Future นั่นเองตัวสีม่วงตัวเก่านะครับก็ได้ ECA เรียบร้อยแล้ว ก็มาวันที่26นะด่าน ECA ด่านทั้งด่านนี้นะฮะแล้วก็เป็นด่าน ECA ของ Freezer Golden Freezer นะครับซึ่งผมเชื่อว่า จะมีละครอีกตัวละครอีก2ตัวที่ได้ ECA ก็คือตัวของ Golden Freezer สีฟ้ากับสีม่วงนะฮะมันจะได้ ECA ขึ้นมาอีกไอตัวละครตัวเก่าอ่ะตัวธรรมดาไอตัวแท้งกับตัวสีม่วงอ่ะให้ดูก่อนไอ Steam NGL ตัวนี้ก็ได้ ECA นะครับจะได้ ECA นะเก่งขึ้นมากๆแล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวไหนวะผมมีเปล่าวะ มีหรือเปล่าวะ ไม่มีว่ะเป็นฟิเซอร์สีม่วงนะเป็น Golden Freezer แต่ไม่ใช่ร่างนี้นะอันนี้เป็นร่างวงแหวนมันต้องเป็นร่างธรรมดานั่นแหละไอตัวนั้นน่ะได้ ECA แล้วมันเก่งขึ้นมากด้วยนะฮะจากตัวกากเป็นตัวเก่งไปเลยถ้าใครมีก็ยังไม่ได้ย่อยก็ถือว่าโชคดีไป <laughs> นะฮะนั่นแหละนั้นก็ได้ ECA ทั้ง2ตัวเลยนะครับสำหรับ Golden Freezer มันจะเป็นตัวสีม่วงกับตัวสีฟ้าก็ได้ ECA ไปเรียบร้อยแล้วนะมาวันที่26เหมือนกันนะ มาพร้อมกับทั้งอะไรนะฮะตัวละครของ ECA Freezer ตัว2ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เป็น ECA Freezer กล้ามนะครับ Freezer Full Power นี่ก็ไม่รู้กันว่ามีตัวอะไรมาใหม่หรือเปล่าแต่ไม่น่ามีนะฮะไม่น่าเป็นตัวละคร ECA เพิ่มนะน่าเป็นแค่ด่านมาเฉย แล้วก็เป็นด่านของอีเวนต์ปกติที่เพิ่มที่เปิดทุกๆวันนะฮะ ตั้งแต่วันที่26ขึ้นไปก็เปิดเป็นด่านทั้งด่าน Freezer Golden ด่าน Freezer Full Power ก็เปิดทุกวัน นะครับ แล้วก็เป็น story event ต่างๆนะครับฟาร์มตัวฟรีได้นะตั้งแต่วันที่26ก็จะเป็นพวก โบภาคโบแจ็คนะครับวิดีโอกับโกฮังนะตัวฟรีแล้วก็เป็นลาดิสตัวฟรีเหมือนกันตัวตีหมู่นะฮะ แล้วพอวันที่21นะ21เหรอ21ก็วันนี้นี่หว่า วันนี้แหละวันที่22นะครับ22เดือนนี้ก็คือวันนี้แหละตอนนี้เลยเป็นด่าน EZA เปิดใหม่นะครับไม่ใช่เปิดใหม่สิเป็นด่าน EZA อันเก่าเอามาทำใหม่เอามารีใหม่นะครับ ก็เป็นพิกโกโล EZA นะครับโกฮัง EZA โกฮังสีแดงนะแล้วก็เป็น ฟรีเซอร์ร่าง2 EZA นะครับตัวฟรีนั้นเลยนะสามด่านนี้คือด่านฟรีนั้นเลยนะตัวฟรีนั้นเลยในการ EZA นะครับก็ถ้าใครสายฟรีเนี่ยโอกาสได้ห้ามพลาดนะ ใครผู้เล่นใหม่สายฟรีเนี่ยห้ามพลาดโอกาสนี้เลยนะครับด่าน EZA มา3ด่านแล้วก็ตัวละครฟรีก็ให้ฟาร์มก็มีอยู่มาอยู่แล้วนะครับเป็นอีเวนต์มาให้ครบชุดเลยนะอันนี้ EZA โกฮังก็มีด่านโกฮังมาให้ฟาร์ม EZA พิกโกโลมีด่านพิกโกโลมาให้ฟาร์ม EZA ฟรีเซอร์ก็มีด่านฟรีเซอร์มาให้ฟาร์มครบชุดบอกเลยว่าใครสายฟรีนี่ปลื้มแน่นอนสำหรับอีเวนต์กิจกรรมช่วงนี้นะครับก็บอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนนะแต่ก็มีประมาณนี้แหละกิจกรรมนะครับหมดแล้วนะฮะก็ เป็นกิจกรรมมาขั้นระหว่าง5ปีนะใกล้จะถึงแล้วแหละอันนี้ก็มี ที่น่าสนใจหลักๆก็จะเป็นกาชาของนับป่านะครับน่าสนใจหลักๆเลยนะกาชานับป่าแล้วก็เป็นEZA ทั้งนะครับได้ EZA แล้วก็เป็น EZA ของฟิเซอร์2ตัวที่ได้ EZA ไป ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจนะกิจกรรมใหม่นะครับก็หมดแล้วนะฮะอัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ลืมมีอัปเดตอีกนะครับเป็นอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะฮะอันนี้คือเขาอัปเดตมารอนะพวกระบบ Equipment หรือระบบอะไรเงี้ยเขาอัปเดตมารอช่วง5ปีแล้วอันนี้นะแล้วก็พวกอัปเดตนี่คืออัปเดตทันของ Japan แล้วนะเป็นระบบเดียวกันกับ Japan แล้วนะอันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบ หน้าต่างการ Awaken หรือการเปลี่ยนร่างการ training มันจะดูแบบง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ทำนองนี้แหละนะฮะประมาณนี้เลยเห็นไหมก็คือไม่ต้องมานั่งกดเหรียญแล้วคือถ้าเหรียญพอมันก็จะกดให้เลยแล้วก็กด Z Awaken ได้เลยไม่ต้องมานั่งกดเหรียญนะครับ4เหรียญอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ support item ก็สามารถกดเอาออกได้เลยจากตรงแถบไอเทมนะครับอันนี้น่าจะใช่ประมาณนั้นนะฮะก็ ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็มีระบบ Equipment กับระบบสติ๊กเกอร์นะก็รอช่วง5ปีมาน่าจะมาพอดีนะครับอันนี้นะฮะประมาณนี้เลย ระบบใหม่ก็รอ5ปีนะอีกไม่กี่วันเองใกล้ถึงแล้วนะฮะก็รอต่อไป <laughs> นะเดี๋ยว EZA ทั้งก็จะมาวันที่26อีกนะมาโคตรเร็วบอกเลยนะก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปอัปเดตข่าวสารสั้นๆนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายนะแต่ก็มีอะไรน่าสนใจอยู่เหมือนกันอย่างเช่นกาชากับ EZA ทั้งนะก็ประมาณนี้แหละนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบาย